รู้สึกชอบมากๆ หน้ารู้สึกยกกระชับขึ้น Oligio เครื่องยกกระชับเครื่องใหม่ที่ KVKCenter Clinic ยกเรียวแน่นไม่เจ็บ เครื่องใหม่เครื่องนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำนะคะ วันนี้น้ำมาทำ Oligio นะคะ เครื่องยกกระชับตัวใหม่ล่าสุดที่ KVKCenter Clinic นะคะ ซึ่งคุณหมอบอกนะคะว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องยกกระชับที่จะช่วยยกกระชับผิวหน้าของเรานะคะ ลดไขมันส่วนเกิน แล้วก็ทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยอ่อนวัยด้วย สามารถทำทุกอย่างเนี่ยภายในครั้งเดียวได้เลยนะคะ ส่วนตัวเนี่ยน้ำเป็นคนที่รู้สึกว่ามีความกังวลเรื่องแบบว่าผิวหน้าแบบว่าหย่อนคล้อยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราแบบว่าหน้าไม่กระชับเนาะรู้สึกว่าอยากให้หน้าตัวเองแบบ firm ขึ้นแล้วก็แน่นขึ้น ก็เลยคิดว่าตัวเครื่อง Oligio เครื่องนี้ค่อนข้างตอบโจทย์กับน้ำด้วย ส่วนตัวก็เคยทำตัวเครื่อง Ultraformer ทรี นะคะที่ KornvikkaClinic มาก่อนก็รู้สึกชอบเหมือนกัน แต่ทีนี้อพอเทคโนโลยีมาใหม่ล่าสุดเนาะน้ำก็ต้องอยากลองเครื่องนี้ด้วย <laughs> มาดูกันนะคะว่า Oligio เครื่องนี้นะคะจะยกเรียวแน่นไม่เจ็บจริงหรือเปล่านะคะแล้วตามไปดูกันค่ะ
เดี๋ยวเราเริ่มจากการประเมินก่อนเนาะ เห็นกระเปาะแก้มตรงนี้ที่มันเริ่มมีความย้อยลงมา แล้วก็ mid face ก็คือแก้มส้มสองอันนะมันเริ่ม drop ลงด้านล่าง ห้อยลงมาค่อนข้างชัดนะคะ ฉะนั้นอันเนี้ยน่าจะต้องถูกกดลงไปบริเวณไขมันก้อนนี้กับไขมันด้านข้างตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเก็บลงไปให้มันดูสวยขึ้น แล้วก็ยก mid face ขึ้นค่ะร่องแก้มก็จะดูตื้นขึ้นด้วยเนาะ ทีนี้มาดูด้านข้างชัดเลยเนาะ มันแยกเป็น สอง ส่วนเนาะ ส่วนแรกเนี่ยคือส่วนบนที่เป็น mid face กับ lower face กุ้งว่า definition ของ jawline มันหายไป ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเก็บตรงบริเวณเกาะหน้าเข้าไปด้วย โดยใช้เจ้าเครื่องเนี้ยเก็บบริเวณเหนียง แล้วก็เก็บ mid face ขึ้นไปนะคะ โอเค เดี๋ยวมาทำกันค่ะ แก้มชัดมาก อันนี้เห็นก่อนแน่ๆนะคะ แล้วก็ถ้าด้านนี้มันยังย้วยอยู่น้ำเห็นชัดเนาะ ข้างนี้มันจะมีความแบบ ฟึบ
ขึ้นไป
อ่า แล้วก็ด้านล่างจะเริ่มรู้สึกว่ามันมีความขึ้นมา แต่ definition jawline ชัดสุดก็ หนึ่งถึงสอง เดือนจะนานสุด แต่ mid face เนี่ยจะมาก่อนและอันดับแรกเห็นเลยว่ามันมีความแบบ V ขึ้นในขณะที่ข้างนี้ยังย้วยอยู่ ชัดมาก
อันนี้ก็คือหลังทำนะคะ น้ำทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองข้างนะคะ ความรู้สึกหลังทำก็รู้สึกสบายไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรเลยนะคะ ก็อาจจะมีความแบบรู้สึกร้อนบ้างจี๊ดๆนิดนึงค่ะ ก็รู้สึกชอบมากๆนะอันนี้ก็ทำเรียบร้อยแล้ว ความรู้สึกก็นี่มันจะรู้สึกตึงๆขึ้นไปนิดนึงอะค่ะ แล้วก็หน้ารู้สึกยกกระชับขึ้นนะคะ
ยกเรียวแน่นไม่เจ็บจริงไหมคะที่พูดตอนแรก
จริง อย่างที่บอกว่าสโลแกนของเครื่อง Oligio นะคะ ก็ยกเรียวแน่นไม่เจ็บนะคะ แน่นอนค่ะ ยังไงก็อย่าลืมมาทำเครื่อง Oligio เครื่องนี้นะคะ ยกเรียวแน่นไม่เจ็บแน่นอนค่ะ